ไม่รู้ว่ามันคือเคล็ดลับไหม แต่ก็ใช้แบบนี้เอา เจ็ดจุดแปด จ้า ลุยลุยแล้วแล้วแล้วก็ เจ็ดจุดเจ็ด จ้า ทำไมถึงมีการได้เพิ่มขึ้นนิดนึง แปดจุดศูนย์
คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่ได้มีการชักชวนลงทุนแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ จันแจ่มเจ้มจ้นเองนะคะ เริ่มกันเลย ไม่ต้องแนะนำตัวเองมากนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆก็รู้จักกันอยู่แล้ว ไฟ ไฟ ไฟคู่กับไฟและไฟชนะดิน ดินไม่มี สู้กับ เอ็กซ์ พี ต่ำ ไป สู้ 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 ไป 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 เจ็ดจุดหก ต่อค่ะ ต่อไปเลย สู้กับดิน เอาละไฟของเราสู้กับดิน ไปเลย ไปเลย ชนะ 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 เจ็ดจุดหก จ้า ตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าจันแจมคนนี้เก็บ เอ็กซ์ พี น้อยเป็นหลักนะคะ น้องน้ำของเรามีพวงองุ่นน่ารักน่ารักมาด้วยนะคะ น้ำชนะไฟ ไฟไม่มีเหมือนเดิมค่ะ สู้กับ เอ็กซ์ พี เบาๆนะคะ ลุยลุยแล้วแล้วแล้วก็ เจ็ดจุดเจ็ด จ้า สู้ต่อนะคะ แล้วก็ โอ้ อะ เจอแล้ว ยี่สิบเก้า เอ็กซ์ พี ไม่รู้ว่ามันคือเคล็ดลับไหม แต่ก็ใช้แบบนี้เอา เจ็ดจุดแปด จ้า จันก็กลับวนเวียนอยู่แบบนี้นะคะ อีกรอบรอบสุดท้ายแล้วนะคะ สู้กับใครดี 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 อ่ะ สู้ไปเลยจ้ะ แล้วเราก็ไป ไป ไป เจ็ดจุดเจ็ด คุณคือผู้ชนะ ห้า ครั้ง เดี๋ยวมาดูตรง ดันเจี้ยนกันนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ดันเจี้ยนก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ กดไม่ได้ กดไม่ได้ แล้วกดไม่ได้ แล้วกดไม่ได้ เอ๊ะ ยังไง ดันเจี้ยนยังไง กดไม่ได้ ไม่ได้ สกอร์ไทม์ บันนี่ คือไม่ได้เลย เราไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลกลใดนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ สำหรับรอบนี้นะคะ Option Balance ของเรานะคะ จาก สามสิบหก เนาะ ประมาณนี้ สามสิบหก สามสิบเจ็ด นะคะ ไปที่ เจ็ดสิบห้าจุดเก้า บี ยู อาร์ กลับมาพบกันอีกสักรอบสองรอบเหมือนเคยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ เลือกจ้ะ และเราก็เลือกธาตุดินค่ะ มาดูกันว่าธาตุดินจะเป็นยังไง ธาตุดินชนะธาตุลม อ่ะ ลมที่ เอ็กซ์ พี น้อยมาแล้วจ้ะ Fighting ไปไปไปเลยจ้า เจ็ดจุดแปด ทุกคน พระเจ้าช่วย เหมือนดีขึ้น จำได้ว่าสู้ไปรอบที่แล้วมัน เจ็ดจุดหก มั้งนะ เจ็ดจุดแปด ทุกคน เอาแล้ว ฉันเก็บหมดจ้ะ เก็บเรียบนะคะ เอ็กซ์ พี ยี่สิบเก้า โดนฉันหมดจ้ะ เจ็ดจุดเก้า จ้า เอ่อ ขอผนึกกำลังนะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นเทรนเนอร์กับตัวน้องนะคะ ถ้าเป็นธาตุเดียวกันยิ่งผนึกกำลังมากนะคะ และเราก็จะสู้กับ เอ็กซ์ พี ยี่สิบแปด ค่ะ น้อยที่สุดคือสู้หมดค่ะ เจ็ดจุดสี่ ได้อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง อ่ะ ลองดู เอ็กซ์ พี สามสิบเอ็ด นะคะ จะสู้ได้ไหม สู้ได้ไหม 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 แล้ว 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 แพ้จ้ะ ฮ่า อันว่ารอบนี้นะคะ ชนะสี่ใช่ไหม หรือชนะสามแพ้หนึ่งวะ หนึ่ง สอง สาม ชนะสี่แพ้หนึ่งแหละ พบกันอีกรอบนึงค่ะ รอชม เริ่มด้วยที่น้องธาตุน้ำ และน้องธาตุน้ำก็ชนะคุณพี่ธาตุไฟ แต่ไม่มีก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้แบบเสมอต้นเสมอปลายนะคะ เฮ้ย นี่ขึ้นมา แปดจุดศูนย์ แล้วเหรอ หึ แปลกจัง แปลกมากนะคะ อืม ไฟ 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 เจ็ดจุดเก้า เรียกว่า บี ยู อาร์ ที่เราได้เพิ่มขึ้นเนี่ย มันมีความเพิ่มจาก ห้าจุดเก้า หกจุดศูนย์ นะคะ ตอนนี้ สามสิบ เอ็กซ์ พี ค่ะ มาพ่อหนุ่ม มาสู้กัน มาเร็ว มาเร็ว แปดจุดศูนย์ มันขึ้นมานะทุกคน จากที่ต่ำเตี้ยเรียดินสุดๆ แน่นอนค่ะ การผลิตธาตุไฟของเราทั้งคู่นั้น ไฟกับ ยี่สิบแปด เอ็กซ์ พี ค่ะ ไปเลย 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 เจ็ดจุดแปด อืม อาจจะต้องเข้าไปเช็คนะคะ ว่าตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือเปล่านะคะ ทำไมถึงมีการได้เพิ่มขึ้นนิดนึง แปดจุดศูนย์ รอบนี้นะคะ จันนะคะ ได้มาแบบคุ้มค่าและสมราคา จริงๆจันเล่นไปเมื่อวานนะคะ ด้วยความที่จะต้องออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลยไม่ได้อัดคลิป แต่ว่าเล่นไปนะคะ ประมาณ สาม รอบแล้วมันก็แพ้ไปประมาณรอบ สอง รอบเนี่ยแหละ ได้มา หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดเก้า บี ยู อาร์ นะคะ เดี๋ยวจันอาจจะไปเช็คดูนะคะ ว่าตอนนี้เหรียญมีการเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ ทำไมถึงได้เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ ส่วนดันเจียนก็ดูเงียบๆไป ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย เราก็เลยงงว่า อืม ยังไง แต่ก็ช่างเถอะค่ะ เพราะว่าจันไม่ได้เล่นดันเจียนอยู่แล้ว เพราะจันจะเล่นปกติที่จันเล่น ขอบคุณสำหรับการไลค์ การแชร์ และคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ Make My Day สำหรับเพื่อนๆค่ะ มีความสุขในทุกการกระทำนะคะ บาย